ท่านประธานที่เคารพผมขจิตชัยนิคม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานีในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานที่เคารพครับผมคิดว่า เริ่มต้นเนี่ย นะสภาผู้แทนแห่งนี้ ในวันแรก ที่เราเลือกท่านพลเอกประยุทธ์เป็นนายก ผมก็มีความเห็นว่าท่านไม่ควรจะได้เป็นเพราะว่าผมเคยเรียนท่านประธานแล้วว่า ในมาตรา 159 วรรค 2เนี่ยไม่ได้รับการยกเว้นจากรัฐธรรมนูญมาตรา 272 พอเข้ามาเป็นนายก ท่านก็ไม่ควรจะเป็นนายกอีกเพราะว่าท่านทำตามมาตรา 161 ไม่ครบ แถลงคำปฏิญาณตนไม่มีคำว่า จะปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยทุกประการ นั่นเป็นอดีตที่ผ่านมา แล้วก็หลังจากนั้นสภาก็พูดเยอะแยะมากถึงความไม่เหมาะสมไม่ควรจะเป็น แต่วันนี้ผมจะพูดถึงญัตตินี้ ญัตติที่รัฐบาลขอปรึกษา รัฐสภาตามมาตรา 165 ท่านประธานครับลำดับแรกผมคง ตำหนิถ้าอาจารย์วิษณุเป็นคนเขียนหรือใครเป็นคนเขียนญัตตินี้นี่ ผมคิดว่าเขียนนี่เอาเปรียบ นักเรียนเยาวชนที่กำลังชุมนุมเรียกร้องอยู่ แล้วเขียนโดยไม่เคารพคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ท่านประธานครับ ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยที่ 59/2556 ถึงการชุมนุมของประชาชนในขณะนั้น ศาลรัฐธรรมนูญเขียนคำวินิจฉัยว่าการชุมนุมตอนนั้นก็ไม่ผิด เพราะเป็นการใช้เสรีภาพในการชุมนุมโดยปราศจากอาวุธ เพื่อแสดงเจตนารมณ์ทางการเมือง โดยมีเหตุผล มาจากความไม่ไว้วางใจ ในการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาล อันถือเป็นการใช้เสรีภาพตามรัฐธรรมนูญ และ เป็นการเรียกร้องและแสดงพลังด้วยการสนับสนุนของประชาชนจำนวนมาก นี่คือคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ 59/2556 การเขียนญัตตินี้จึงไม่สอดคล้องกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเป็นมาตรฐานเป็นบรรทัดฐานที่ องค์กรทุกองค์กรต้องคำนึง ท่านประธานที่เคารพครับมาถึงนาทีนี้ ในวันนี้ ผมต้องขอกราบเรียนว่าด้วยความเห็นแก่ประโยชน์ของประชาชนประเทศชาติ และขอเรียนท่านนายกรัฐมนตรีท่านประยุทธ์ ด้วยความจริงใจ ถ้าหากวันนี้ท่านไม่ลาออกท่านจะทำยังไงฮะ ท่านจะทำยังไง เพราะว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญมันส่อว่า ถ้าเป็นการแสดงออก เพื่อแสดงเจตนารมณ์ทางการเมืองโดยมีเหตุผล มาจากความไม่ไว้วางใจ ในการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาล นี่มันมีเหตุทางการเมือง นี่เขาไม่ไว้วางใจการบริหารงานของรัฐบาล แต่เวลาท่านเขียนยติท่านก็เขียนเอาเฉพาะปลายเหตุ เพราะฉะนั้น ถ้าท่านไม่ ยังลึกลงไปถึงสาเหตุ ว่าทำไมนักเรียนเยาวชนถึงลุกขึ้นมาในนาทีนี้ ในนาทีนี้ทำไมเขาลุกขึ้นมาเขาเงียบมา 6-7 ปีเนี่ย ปีนี้เขาทนอยู่ไม่ได้ ท่านประธานครับ ผมอยากจะให้หลายคนไปดูผมอยากจะขออนุญาตประธานนำคลิปอะไรมาให้ฟังนักเรียนมัธยม จนกระทั่งคืนนี้ ที่ผ่านมานี้เวลา 2:00 มีการ ปราศัยของประชาชนที่พัทยา ก็ชัดเจนถึงเจตนาของเขา ท่านประธานครับถ้าท่านนายก รัฐมนตรีท่านประยุทธ์ไม่ลาออก จะทำยังไงฮะ บ้านเมืองถึงจะขนบ ท่านบอกว่าให้กลุ่มที่เรียกร้องหยุดเรียกร้องเป็นไปได้ฮะมันมีเจตนาการไม่ไว้วางใจการบริหารงานของรัฐบาล ถ้าท่านไม่ลาออกท่านจะทำไงฮะ ยึดอำนาจเหรอ ก็ได้ก็ยึดแต่พวกชุมนุมเขาก็จะไม่หยุดยึดเขาจะมามากขึ้นมีคนประกาศสู้หลายคนแล้ว วันนี้ท่านนายกคิดว่าท่านยึดอำนาจใช้ทหารได้หรือเปล่าเพราะท่านไม่ได้อยู่ในตำแหน่งแล้วใครจะรับใช้ท่าน ท่านทำไม่ได้ฮะ ทำไม่ได้หรอกอย่าไปเชื่อว่าจะมีการยึดอำนาจผมไม่เชื่อ มันท้าทายต่ออำนาจของประชาชนมากเกินไป ท่านประธานครับ ถ้า ยึดอำนาจไม่ได้ ทำไงฮะ ยุบสภา เมื่อกี้ท่านวิษณุแถลงแล้วมันไม่มีเหตุต้องยุบสภา ยกเว้นในพรรคร่วม ถอนตัวออกจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้อาจจะยุบสภาเป็นสาเหตุต่อไปได้ พอฟังได้ ทางออกที่ง่ายและดีที่สุดวันนี้ผมยังเห็นด้วยกับหลายคนที่อภิปรายไม่มีทางอื่นที่ง่ายที่ดีที่สุด คือลาออก มันมี3 รอเท่านั้นนะฮะคือลาออกลาออกและลาออก ไม่มีอย่างอื่น ทำไมฮะ การลาออกไม่ใช่สิทธิ์ของนายกแต่เป็นสำนึก ของคนที่เป็นนายกรัฐมนตรี การเป็นนักการเมือง ประชาชนเกลียดชังแล้วก็ด่าทุกวันทั่วประเทศเป็นแสนแสนคนเนี่ยควรจะอยู่ในตำแหน่งด้วยหรือฮะ เพราะฉะนั้นผมจึงเห็นว่าเห็นด้วยกับหลายท่าน ลาออกแล้วทำยังไงใครจะมาเป็นมันมีกระบวนการทางกฎหมายรัฐธรรมนูญกำหนดไว้แล้วไม่ต้องไปยุ่งยากกับเขาหรอกเขาดำเนินการรัฐสภาเขาหาได้ ลาออกแล้วทำยังไงต่อ ก็แก้ไขรัฐธรรมนูญ เรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญผมเจ็บปวดมากวันที่24 กันยาเนี่ย ผมบอกประธานว่าผมถูกหลอกในที่ประชุมนี้ แรกๆบอกตั้งกรรมาธิการพรรคผมก็มาแจ้งแล้วหาชื่อกรรมาธิการเสร็จแล้วถ้าทำตั้งแต่วันนั้นมันไม่พัฒนามาอย่างนี้ เพราะฉะนั้นถ้าจะแก้ยังไม่สาย รีบแสดงความจริงใจ ใช้วันเดียวก็ได้ วาระที่หนึ่งรับหลักการไปตั้งกรรมาธิการเตรียมสภา ลงวาระที่สองเป็นรายมาตราวาระที่สองใช้เวลาวันเดียว แล้วก็เอาไว้15 วัน แล้วกลับมาลงมติ แล้วก็วาระที่สามก็เอาไว้อีก15 วันลงมติใช้เวลาเดือนหนึ่งแก้ไขรัฐธรรมนูญได้ แก้มาตราไหนไม่ได้แก้2มาตราได้265วิธีแก้ แล้วก็159กับ272แก้ เสร็จแล้วก็เดินไป คนที่แก้รัฐธรรมนูญก็แก้ไป แล้วก็ยุบสภาเป็นเลือกตั้งใหม่ ก็ทำทั้งลาออกทั้งแก้รัฐธรรมนูญทั้งยุบสภา ทำ3เรื่องเป็นลำดับ แล้วเหตุการณ์จะเข้าสู่ภาวะปกติ ผมไม่แน่ใจถ้าใช้วิธีอื่น ถ้าท่านนายกรัฐมนตรียังอยู่เฉยๆที่ผมลุกขึ้นมาพูดนี่ ผมพูดไปด้วยความหวังนะ ท่าทีของท่านนายกรัฐมนตรีถอยคนละก้าว ประกาศ สถานการณ์ร้ายแรงยกเลิกนี่ผมถือว่าเป็นมิติที่ดี ผมถึงพูดนี่ด้วยความหวังว่ามันจะเกิดปาฏิหาริย์หลายคนไม่เชื่อว่านายกรัฐมนตรีจะลาออกได้แต่วันนี้ผมเชื่อนะ หลังจากผมพูดท่านลาออกได้หรือว่าคืนนี้ท่านลาออกได้ บ้านเมืองสู่ความสงบเลย ท่านมาอยู่มา6 ปี ความเหลื่อมล้ำเป็นอันดับหนึ่งของโลกยังไม่สำนึกอยู่ เศรษฐกิจ ท่านแก้ปัญหาโควิดได้อันดับหนึ่งของโลกดี แต่ท่ามกลางอันดับหนึ่งนี้คนล้มในเรนาตายไปกี่คน ภาวะเศรษฐกิจบ้านเมืองไปถามประชาชนแล้ว นักธุรกิจใครได้รับเยียวยาบ้าง ได้รับเยียวยามาแล้วกี่คนกี่ท่านไม่มีเศรษฐกิจดำดิ่งลงไปเรื่อยๆวันนี้ ก็บอกแล้วก็หารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ยังยาก เขาเข้ามาไม่รู้มาเห็นอะไร สถานการณ์ทางการคลังของประเทศ นี่คือสิ่งที่ผมเห็นว่าพอแล้ว พอแล้วสำหรับนายกรัฐมนตรีชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ท่านนายกท่านพลเอกประยุทธ์ ต้องจำตำนานพลเอกที่มาเป็นนายกรัฐมนตรีมีมากมาย หลายคนได้แสดงสปิริตรุ่นพี่ทำไมไม่ดูบ้าง ไม่ว่าพลเอกเกรียงศักดิ์ชมานันท์พลเอกเปรมติณสูลานนท์มีความเพียงพอทั้งสิ้นพลเอกชวลิตยงใจยุทธคนชุมนุมยังไม่ได้ด่าด้วย 2,000 คนข้างทำเนียบ ก็ลาออกแล้ว นี่คือตัวอย่างของพลเอกเพราะฉะนั้นอย่าให้เสียชื่อพลเอก ไม่ใช่เข้ามาทนอยู่จนกระทั่งบ้านเมือง พินาศในทุกเรื่อง ถดถอยในทุกเรื่องไม่ต้องมาถามหาว่ามีความผิดอะไรมีความบกพร่องเยอะแยะมากสภานี้พูด2 วัน 3 คืนมาแล้วไม่รู้กี่รอบ ก็ไม่ยอมรับ ถ้ายอมรับกันตรงๆอย่างนี้มันก็ควรจะออกไปแล้ว นักบริหารโดยประชาธิปไตยจะต้องมา หาหลักฐานอะไรชัดเจนสิ่งที่มีอยู่แล้วพูดมาแล้ว2 3 4 5 วัน 3-4 ครั้งเพียงพอแล้วสำหรับการที่จะลาออกการลาออกวันนี้คือสร้างความสงบวันหลังจากวันลาออก แล้วแก้รัฐธรรมนูญเสร็จแล้วก็ยุบสภาเป็นเลือกตั้งใหม่ส่วนรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนก็ค่อยเลือกไป ทำไปตามมาตรา265หรือ256ที่ได้รับการแก้ไขนั่นคือสิ่งที่ผมเสนอในวันนี้ ท่านนายกรัฐมนตรีต้องลาออกสถานเดียวทำอย่างอื่นบ้านเมืองไม่สงบแน่นอนขอบคุณครับ